ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง สามเฉลยนั่น มันบอกที่หลบซ่อนของไอ้ผาไทยหรือเปล่า
พวกมันทั้งสามปากแข็งมากเลยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยพี่ค่ะ
ดีสิลีซาน
บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ค่ะ พระธิดาหยกฟ้า ได้ปล่อยเฉลยศึกหนีกลับแผ่นดินไทยด้วยนะเขตไปแล้วพี่ค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าหยกฟ้า
ความจริงเพคะ ราชครู
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้า
เจ้ากล้าปล่อยเฉลยเหรอ อีเตียวเซียนหยกฟาง สองมึงมันบ้า กล้ายาม มึงปล่อยคนไทยหัวใจ สาม
เสด็จ
มึงเห็นงาม แล้วน้อง มึงเห็นดี หรืออย่างไร
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
จึงมีใจ ให้เฉลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพคะ
ตระกูลห้องเต
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เป็นเตย ปล่อยให้เฉลย ติดต่อ มึงปล่อยเสืองเข้าป่า มึงปล่อยปลา ลงน้ำ
เสด็จพ่อ
ขอ อีลูกระยำ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพคะ
ดูสิมึงทำกับพ่อ มึงลูกมังกร หรือลูกปลาเก๋า จึงคิด พาเราพากอง
เสด็จพ่อเพคะ
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ผมฉันหวังดีนะเพคะ ผมฉันไม่อยากให้เสด็จพ่อต้องก่อกรรมนะเพคะเสด็จพ่อ ลูกอยากฟ้า บูชาพ่อ ไม่อยากจะท้อง ระยศ เห็นเชื่อเชื่อดกันเลือดหยด ลูกรันทด ใจทอง ลูกอยากให้พ่อ พอเพียง มีชื่อเสียงพอควร เลิกจับดาบ จับทวน ยกฟ้าชวน ร้องขอ อยากให้พ่ วางอาวุธ ทุกอย่างควรหยุดควรพอ
ใจเย็นก่อนพระเจ้าพระองค์ท่าน ทุกอย่างมีการแก้ไขนะพระเจ้าค่ะ
ผมฉันไม่อยากให้เสด็จพ่อต้องสร้างกรรมนะเบคะ
เหลวที่สุด
เสด็จพ่อ
ขอพระองค์อย่ารวบรัด อย่าทรงตัด สายเลือด อย่าตัดโลหิต หายเหือด จากสายเลือดยี่ห้อ อย่าทรงถึงขับ จับประหาร โปรดจงสงสาร ห้องเฮา อันบาปใหม่ กรรม เก่า ขอจงเลิกเฝ้า คิดก่อ ประตูนรก จะเปิดรับ ประตูบาป เปิดรอง
เสด็จพ่อ
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้าพระองค์ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไขนะพระเจ้าค่ะ
ผมฉันวันดีนะเบคะ
โธ่ อีลูกชั่วโฉดมึงว่ากูโหดอำมหิต
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเบคะเสด็จพ่อ
มึงปล่อยศัตรู งูพิษ ให้มันมาคิด กัดพ่อ อันปัจจุ สมัย
ไม่เป็นไรลูก
ก็ต้องอาศัย อำนาจ หรือมึงอยากตก เป็นทาส ให้ไทยทั้งชาติเป็นต่อ
ไม่ใช่อย่างนั้นเพคะ
กูสร้างเกียรติเกรียงไกร
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ของกูไว้สมเกียรติ ต้องล้างลอยขวาดเลียด ไม่ให้ไทยเสียดไทยสอ
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
นามทางไทยฟงองค์จักรพรรดิ
เสด็จพ่อ
ชนทุกชาติยอมยก กูสร้างตระกูลสร้างก๊ก กันมาทุกศกพอสองมึงรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตัวของเจ้าทำผิด
เสด็จพ่อ
นี่มึงมามีมาแผงฤทธิ์ แล้วยังมาคิดตัดพอ
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
หากกูไม่เห็น เป็นสายเลือด จะจับ มึงเชือดตัดคอปัดซบ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเบคะ
ยังจะมีหน้าเรียกเขาว่าพ่ออีกเหรอ เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าทั้งพ่อ ทั้งน้องเจ้าไทจือ ต้องเสียกำลังทหาร มากมายเท่าไหร่ เมื่อแผนการของพ่อใกล้สำเร็จ เจ้าคนเดียว ที่ทำให้แผนการทั้งหมดของพ่อพัง
เสด็จพ่อเบคะ หม่อมฉันมีเหตุผลนะเบคะ หม่อมฉันไม่อยากให้เสด็จพ่อต้องก่อกรรม เสด็จพ่อ อย่าลืมคำของไต้สื่อสิเบคะ หม่อมฉันหวังดีนะเบคะเสด็จพ่อ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ความผิดของเจ้าครั้งนี้ หากมาดแม้ประชาราษฎรรู้เข้า มันยิ่งน่าอับอายเขายิ่งนัก ในเมื่อเจ้าทำความผิดถึงเยี่ยงนี้นะ ถ้าหากว่าพ่อไม่จัดการความผิดของเจ้าในครั้งนี้
เสด็จพ่อ
พ่อก็ไม่สมควรที่จะอยู่เป็นฮ่องเต้ต่อไป เพราะฉะนั้นเจ้ากับพ่ออย่าได้อยู่ร่วมโลกกันเลย
องค์
เสด็จพ่อ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ ขอเดชะ เพียงเท่านี้แล้ว องค์หญิงหยกฟ้า ก็เสียใจมากพอแล้ว ถ้าพระองค์ทรงฆ่าองค์หญิงหยกฟ้าไป องค์ฮองเฮาได้รับทราบ และในตอนนี้ฮองเฮา กำลังประชวรหนัก ถ้าได้ทรงรับทราบเรื่องนี้แล้ว พระองค์ อาจจะเสียใจไปมากกว่านี้นะพุทธเจ้าค่ะ พอเถิดพุทธเจ้าค่ะ ยุติเพียงแค่นี้เถิดพุทธเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันมงเทียนขอร้อง เว้นชีวิตขององค์หญิงหยกฟ้าด้วยเถิดพุทธเจ้าค่ะ
ความผิดของเจ้าครั้งนี้ มันอุกฤษโทษยิ่งนัก โทษตายข้าจะเว้น แต่โทษเป็นข้าไม่ยกให้ เจ้าสร้างเรื่องถึงขนาดนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เสด็จพ่อ
แผ่นดินเชียงอานของเรา
เสด็จพ่อ
ก็ไม่ขอต้อนรับลูกชั่วๆอย่างเจ้า
เสด็จพ่อ
ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน จะจงเดินทางออกจากแผ่นดินของข้าไป หากมาดแม้นไออีผู้ใด ยังเห็นเจ้าทั้งสองคนอยู่ ก็ฆ่ามันได้เลย
เสด็จพ่อ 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 แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้เสียงให้อวง แหล่งซื้อแป้แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้เสียงให้อวง โอ้ อนาถวาสนา ชะตาเจ้า ต้องปวดร้าวชอกช้ำตามวิธี พ่อขับไล่ใส่แกสา ไม่ปราณี หวังคำดีกับต้องช้ำระกำใจ แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้สีให้อวง แหล่งซื้อแป้แหล่งซื้อแป้ แหล่งซื้อแป้สีให้อวง เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ผีเสื้อ เสด็จพ่อ
นวลเป็นห่วงพี่ผาลือจริงๆเลย
นวลแข
แม่จ๋า
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะลูก
นวลกำลังคิดถึงพี่ผาลือ นวลใจคอไม่ดีเลยจ้ะแม่ นวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นห่วงแต่พี่ผาลือ นวลไม่ได้ข่าวเลย
ก็นี่ไงลูกแม่จะเอาข่าวของผาลือมาบอกกับเจ้า รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้น่ะ องค์ลุงศักดิ์กับองค์ลายทรายทองน่ะ เป็นชู้กัน แล้วก็กบฏชิงวังแล้วนะลูก
จริงเหรอจ๊ะแม่
ก็จริงนะสิ ตอนนี้น่ะไม่รู้ว่าผัวของเจ้ากับองค์ลุ่งฟ้าน่ะจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างแต่แม่คิดว่า ไอ้ผาลือผัวของเจ้าน่ะจะต้องตายแล้วในสงคราม
ฮะ พี่ผาลือ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมแม่
โธ่ ไม่ต้องเสียใจไปนะลูกแม่
ไปเว้ยจะถึงบ้านมึงแล้ว
ใกล้ถึงบ้านฉันหรือยังเพื่อน
ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้ว
นี่
แกอย่าทิ้งฉันไปนะ
กูไม่ทิ้งมึงหรอก
แล้วตอนนี้อะนะ ขุนคำลนน่ะ
อะ
เขายื่นข้อเสนอมาให้แม่
ถึงบ้านมึงแล้วล่ะ
เขาน่ะ
ถึงแล้วใช่ไหม
ต้องการจะเอาเจ้าไปเป็นเมีย นี่เจ้าอะต้องไปเป็นเมียของขุนคำลนนะรู้หรือเปล่าถ้าเจ้าไม่ยอมเป็นเมียของขุนคำลนแล้วก็
ใช่เปล่าวะเนี่ย เอาไงดีอะ
เราสองคนแม่ลูกอะจะต้องตายนะลูก
แกเข้าไปดูซิว่านวลแขอยู่หรือเปล่า
ขอเวลาให้นวลทำใจหน่อยได้ไหมจ้าแม่
เอาไงเดี๋ยวกูเข้าไปเรียกให้ก็ได้
เข้าไปหาแม่ด้วย
หรือว่า
หลวงแข หลวงแข ผาลือกลับมาแล้ว
ไอ้ผาลือ
ฮะ
นวลแข
พี่ผาลือ
นวลแข
พี่ผาลือกลับมาแล้ว
นวลแข นวลแข
แขจ๋า
ออกมาลูก
อะไรกันเนี่ย
โอ๊ยอย่านะ
หยุด
ผาลือ
อย่าเข้าไปนวลแข
นี่มันเรื่องอะไร เฮ้ย
อะไรของมึง
มึงยังไงวะ มึงทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ทำไม
มึงเก่งมากนะแก
แล้วมึงทำไม
เจอกูไหมเอาไว้
เจอกับทำไมล่ะ
ก็เท่านั้นแหละมึงมีอะไรหรอกพี่
ไอ้ขุนคำลน
พี่ผาลือ ดวงตาของพี่ คุณพระช่วย
นี่แม่
นวลแข แขจ๋า
แม่ฟังผมนะแม่นะ ตอนนี้เนี่ย ไอ้ผาลือ มันสิ้นทั้งยศศักดิ์ สิ้นทั้งเงินทอง แต่ผมนี่มีทุกอย่าง และที่สำคัญเนี่ย ไอ้ผาลือ มันไปรบแล้วมันกลับมามันแพ้กลับมา ถ้าทูลตองลุ่งศักดิ์
เลยคิดถึงนวลแขเหลือเกิน
ไอ้ผาลือตาย แม่กับนวลแขเดือดร้อน ขอให้แม่เลือกนะแม่นะ ว่าแม่จะเลือกผมหรือไอ้ผาลือ
นี่เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะลูกเดี๋ยวแม่จะจัดการให้แต่แม่น่ะขอเวลาคุยกับนวลแขสักครู่นะลูกนะ
คุยรู้เรื่องนะแม่นะ
พี่ผาลือ
แขจ๋า
พี่ตาบอดเลยเนี่ย
นี่ออกมาเดี๋ยวนี้นะนวลแข
เป็นยังไง
แม่
นวลแข ปล่อยกูบอกให้ปล่อยลูกกู
แขจ๋า
แต่นวลสงสารพี่ผาลือนะเจ้าแม่
นี่ ถึงเจ้าจะสงสารไอ้ผาลือนะ ยังไงซะมันก็ต้องตายอยู่ดี ตอนนี้น่ะคุณคำลนน่ะกำลังมีอำนาจวาสนา และถ้าเจ้าน่ะกลับไปอยู่กับมัน เจ้าก็ต้องตายแม่ก็ต้องตายหรือว่าเจ้าน่ะอยากจะให้แม่ตายหรือไงฮะ
นวลไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกจ้ะ
หรือว่าเจ้าน่ะ เห็นไอ้ผัวตาบอดเนี่ยดีกว่าแม่
นวลแข
ถึงยังไง
แขจ๋า
ทำไมพูดงี้นะครับ
นวลก็ไม่ยอมให้แม่ตายหรอกจ้ะ
นี่นวลแข พี่เนี่ยจะบอกอะไรนวลแขไว้อย่างนึง ถ้าพี่เนี่ยทูลเรื่องนี้ ตองลุงศักดิ์รู้นะว่าจะเป็นยังไง พี่เนี่ยมีความอดกลั้นตาม รีบๆเลย ตอบเดี๋ยวนี้ ขอให้นวลแขเนี่ย ไล่ผาลือด้วยตัวของนวลแขเอง
ไม่ ผาลือไม่ให้นวลแขไป ผาลือไม่ยอมให้นวลแข ไปอยู่กับไอ้คนขายชาติหรอก
ไอ้บอดซบเอ้ย
อย่า
เฮ้ย
นวลขอร้องอย่าทำแบบนี้เลย
ไม่มีอะไรครับ
อย่าทำร้ายพี่ผาลือเลย ตกลง นวลจะทำตามที่ท่านขอร้อง พี่ผาลือ
อย่าเข้าไปนวลแข
ใช่ว่านวลจะสิ้นรักพี่ ยิ่งพี่เป็นคนพิการตาบอดแบบนี้ นวลยิ่งสงสารพี่ แต่นวลไม่มีทางเลือก นวลจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้
มึงก็อยู่เฉยๆดิวะ
ขอให้พี่เข้าใจนวลด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่นวลกำลังจะทำ นวลทำเพื่อปกป้องชีวิตของพี่ ส่วนชีวิตของนวล ถึงนวลจะตกนรกทั้งเป็น นวลก็ทนได้ แต่สำหรับวันนี้ พี่ผาลือจะอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้
นวลแข
พี่จะต้องออกไปพ้นจากชีวิตของนวล แล้วอย่ากลับมาให้นวลเห็นหน้าอีก ไป
เย็นมากจ้ะนวล
นวลแข
ไปให้พ้น
แขจ๋า
ไปหัวเมืองจากบ้านกูไปด้วยไอ้ผาเลย
ทำไมทำกันอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเสียใจไปนะลูก
มึงดีแล้วใช่ไหมผาเลย ดีแล้วมึงก็ออกไป จะทนอยู่ทำไมวะ
ใจอะไรเว้ย
ไอ้ผาเอ่ยผาลืออย่าทนดื้อหน้าด้าน กูสงสาร ว่ามึงพิการ ไม่อยากสังหารเข็นฆ่าเอาซะดีไหมเนี่ย
เฮ้ย
อย่าลูก
นวลยังรักผาลือ
อย่านะเว้ยเฮ้ย มึงอย่าทุรนทุรายดิวะ
จะไม่ ยึดไว้ หนทางเดียวที่ช่วยได้ ต้องให้ผัวไป จากหน้า
ไอ้มึง
เพราะท่านคุณ คำรน เขาเป็นคน ของลุงศักดิ์ จึงยอมให้เขา หานหัก
แขจ๋า
กลัวผัวรัก ถูกฆ่า พวกเราทั้งหลาย จะตายกันหมด ไปตาม กำหนด อาญา
ไม่ ผาลือไม่ให้นวลแขไป
ทำใจ
เอาตัวนวล
นวลแข
เว้ย
แขไปเลยลูก
ไปก่อนนะแม่นะ
ความอยู่รอดเราเว้ย
โชคดีนะลูกแม่
นอนแผลไปก่อนจ้ะ แม่ทำไมดีแม่นะ
นวลแข
อย่า
แม่
ถ้ามึงอยู่
แม
มัว่เมีย
แม่จ๋า
อย่าเว้ย
จะเสียเมีย แม่ยาย
เขาไม่ให้อยู่ก็อย่าไปอยู่แล้ว
อยู่ไม่รอด
นวลแข
วอดวาย ต้องแยกกันไป ดีกว่า ไอ้ผาเลย ไอ้หัวมึงออกจากบ้านกูไปด้วยนะ ถ้ามึงไม่ออกไปแล้วก็
แม่จ๋า
เลย
กูอ่ะ จะแจ้งทหารมาจับมึงไปฆ่าเดี๋ยวนี้แหละ
แม่ แม่ แม่
ไงดีวะ
ไอ้ผาลือมันจน เหมือนภาพยนตร์รอยไทย ทั้งเมียก็แยกตัวยายแม่ ต้องถูกแม่ยาย
ไหวไหมเนี่ย
จับยา โอนวลแข คนดี น้องจะไปมีผัวใหม่ น้องคงเห็นพี่ร้องไห้ ก็เพราะหัวใจเพลียหา ผมอยากจะลืมตาแล อยากเห็น นวลแข ตอนลา แม่ นวลแข
ลุกเว้ย
แม่จ๋า
ไม่ได้ก็อย่าอยู่
แม่
ลุกเถอะ หาที่อยู่ที่อื่นเนี่ยวะ
น่ารัก
ไปเว้ย